มีเวลาหาของเว้ยแล้วกูก็
มาไอสัตว์ ตอนนี้มาดูอาถรรพ์กูกันดีกว่าจะจริงหรือเปล่า อัดต้องแพ้ เป็นที่อะไรไม่ขนาดเมื่อกี้ไอสัตว์จะชนะอยู่แล้วไอสัตว์เสือกแพ้ผีแม่งโง่ ไอ้เหี้ยกูคล่อง
สวัสดีนนท์
แต่ทีเฮียอยู่ด้วยกันชิบหายทุกทีไปไกลๆเลยสัตว์
อือหือผีมาใกล้กูอย่างเร็ว
กูเริ่มคิด
โอนเวลา
กูเริ่ม
ไม่ใช่มันเป็นที่ไอเฮียนั่นน่ะถ้าไม่มีเฮีย
กูเริ่มคิดว่ากูจะเลิกเล่นตัวเฮียนี่ละ
แม่งเปิดมาแม่งซ่อมเครื่องพัง
ถ้าไม่มีเฮียนั่นเรารอดไปแล้ว
เล่น
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เล่นตัวเฮียนี่ทีไรชิบหายทุกทีเลยโอ้สัตว์เอ้ย มือมันลั่นอีกไอ้สัตว์
มาแล้วนนท์
อืม
เสียงมาข้าง
เปิดมาแม่งทำพังเลย และเครื่องสองเครื่องอยู่ติดกันเลย
ตัวไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่ที่กูแน่นอน
แต่
กูโดนแน่เลยเฮีย
อุ้ยเกือบไม่ทัน
เว้ยหายไปแล้ว
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอจะทำเครื่องกูพังปะเนี่ยทำเครื่องพังอย่างเครื่อง
อย่ามาเปิดประตูนะกูตบนะ
ผีอยู่ใกล้ว่ะ
ไอ้เฮียมันเข้าลงนาไปแล้ว
เออเออผีไปไกลละ
มึงจะทำกูตายนะแน่นอนจริงๆ
มันอยู่ข้างกู
กูอยู่ในโต๊ะข้างหน้ามึงอะ
ข้างๆกูเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยสวัสดี กูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวกูซ่อมสองอันติดเลยเดี๋ยว
อยู่ไหนมึงวะข้างล่างอ่ะ
ถ้าไม่รอผีมาหากูกันอะ
เสียงมาว่ะ
เสียงอย่างใกล้อ่ะ
แล้วบอกอะไร กูอยู่ใต้ดิน แล้วกูอยู่ข้างหน้าผีเลย
กูไม่อยากเดินหนีเลยกูอยากอยู่ตรงนี้จูกง่ายดิ โอ้โหอยู่ใต้ดินกันนี่เอง จะช่วยยังไงดีกว่า
จู่ๆมันก็ จู่ๆมันก็เดินมาหากูเว้ย แล้วจู่ๆก็มาเลยมาแบบไม่มีเหตุผลเลย
ไอ้เฮียมันวางวางวางกับดักข้างหน้ากู โถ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 
ยังไงดีหนอเพื่อนนนท์รอแป๊บได้ปะ รอหาสมาคมมีใครจะไปช่วยมึงปะตอนเนี้ย
ไอ้เฮียมันวางกับดักข้างหน้าเต็มเลย
หาวิธีไปช่วยอยู่คิดอยู่แป๊บหนึ่ง มีใครไปช่วยมึงได้ป่ะนนท์
รู้สึกว่ากูกำลังจะตายแล้วช่างแม่ง
กูอยู่ใกล้มึงมากตอนนี้กูไปช่วยได้ แต่ไอ้เหี้ยผีอยู่ใกล้กูแบบ หัวใจได้ยินตลอดเวลา
มึงรู้เปล่ามันวางกับดักตรงกู
โอ้โหผีอยู่หน้ากูถ้ามีคนไปช่วยที่นนท์อ่ะจบแล้วเมื่อกี้ กูรอเครื่องให้แล้วมา ผีจะมาตบกูป่ะรอดู
มึงเห็นไอ้เฮียนั้นปะที่มึงบอกว่ามันซ่อมเครื่องพันอ่ะ
เออ
นั่งยืนซ่อมเครื่องอยู่เลย
กูหรือเปล่า
มึงซ่อมเครื่องเหรอ
ก็ที่กูซ่อมเครื่องพังเมื่อกี้กูซ่อมล่อให้มึงเฉยๆนี่ไงผีมาหากู
ไม่ที่มึงบอกว่า
ผีแม่งโง่ไม่เห็นกู
เราจะทำไงดี เกิดอะไรขึ้นด้าน
หลุดมาเลยหลุดมาเลย กูเดี๋ยวกูฮิวให้กูอยู่หาที่แอบแบบ
พวกมึงอะ ทำงี้กูตายหายไม่เห็นเลย
กูว่าแล้วกูต้องล่อผีได้ โอ้โหผีอยู่ใกล้กูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาเปิดประตูไล่ทีละอันเลยอ่ะ ชิบหายอยู่ละ
น่านโดนแล้วมึงกูว่าแล้ว ตายปะเนี่ย
ตาย กูถึงบอกไงมึงทำงี้กูก็ตายสิสัตว์ไม่หิว
บอกให้ขึ้นมาเดี๋ยวฮิวให้
ขึ้นไม่ได้ไอ้เฮียมันอยู่ดักมันมีกับดักดักอยู่ด้านบน
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโดนได้ไงอ่ะ
ใครโดนตบวะ อะไรตบทีเดียวตายเหรอบันไลแล้วใครจะช่วยมึงงานนี้ ผีตบทีเดียวตาย
ตะขอข้างล่างยังมีโถ
มันโดนสองทีติดกัน
โอ้โหจะช่วยยังไงงานนี้คิด
ขอให้มันเดินเหยียบของตัวเองแล้วกัน ด้วยความ จริงใจและจริงจังไม่มันไม่เหยียบมันมัน
มึงคิดดูว่า เหลืออีกสองเครื่องประเด็นคือเหลืออีกสองเครื่องกูซ่อมไปแล้วสามไอสัตว์เหลือหนึ่งสนุกแล้วมึง
แค่เอา เดียวก็หลุดแล้วว่า
เหลือเครื่องสุดท้ายจะออกได้แล้ว
ไม่กูจะซ่อมเครื่อง
กูลองดิ้น
ไม่กูจะไม่ซ่อมเครื่อง ไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่เจอเครื่องเหมือนกันหาที่ซ่อมไปก็ได้
มันมี perk ไม่ดิ้นปะ
ไม่มีมึงดิ้นไปเลยลองไปเลย
ประเด็นคือไอสัตว์เหลือแค่เครื่องเดียวถ้าไปช่วยมึงนี่กูเสี่ยงตายสุด
ไม่ทันละ
ๆเฮ้ยกูเจอ
รู้แล้วทำไมมันหา เจอง่ายเฮียแม่งมี perk เพิ่มระยะการได้ยินเสียงหัวใจ
บอกแล้วอย่าไปแอบในตู้
ไม่ได้แอบไอ้สัตว์รอบแรกอะ
เจอเครื่องซ่อม
เอ๊ะมีคนซ่อมแล้วปล่อยไปไปไป
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเห็นแล้วเห็นแล้วไปช่วยกันซ่อมช่วยกันซ่อมจะได้ไว
รอเปิดประตู
นี่กูเอาคะแนนนะเนี่ยโห
ประตูอยู่ใกล้มึงอะ
ๆอยู่ใกล้สองอันเลย กูเต็มแล้วหลอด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 ซ่อมอ่ะ
ที่จริงเมื่อกี้กูไม่น่าหนีเลยนะเนี่ย
ประตูนู้นใกล้กว่าเอ้ยไม่เอาคะแนนฮิวอ่ะ ผีใกล้แล้วผีใกล้แล้วผีใกล้แล้ว
กูได้คะแนนช่วยไอ้นนท์แล้วกัน ค่า
มีคนโดนตบแล้ว
คะแนนกูยังเยอะอ่ะกูรู้แค่เนี้ย
โอ้แม่งลงไปนอนแล้ว
ทิ้งอย่างเดียว ช่วยไม่ได้
เป็นกูจะไม่ยกกูจะปล่อยแล้วก็ไปค่ายเก็บ
แน่นอนถ้าเป็นกูอ่ะกูปล่อยแล้วมาฆ่ากูแต่กูมีแต่
เออ
perk เห็นผีกูหายด้วยตอนเนี้ย
มันยกมันยกอยู่ไม่เป็นไร
ยกใช่ป่ะมันยกใช่ป่ะ มันหากูไม่เจอหรอกกูอยู่อย่างไกลอ่ะ
ไอ้เฮียนั่นดิ้นจะหลุดแล้ว
เหี้ยแล้ว
เรียกกูว่าผู้รอดชีวิต
เอ้ยไอ้นั่นดิ้นไม่หลุดแต่มันปล่อย
ผี ผีตบปะ
ปีมันปล่อย
โอ้ไม่รอดแล้วยังไงก็ตาย
ให้ดิ้นอีกรอบ เฮ้ยมันมีโอกาสรอดแล้วเนี่ยแม่งเดินเลยฮุกไปรอบหนึ่งหลุด ไหมไม่หลุด
ไม่หลุดไปช่วย
โดนแขวนตอนสุดท้ายเฮียออกเลยออกเลย
เออ โอ้โห
ก็โดนแขวนตอนสุดท้ายเว้ยแม่งเต็มหลอดแล้วอะ
ไม่คือมันมัน
กูบอกแล้วมันเป็นแบบกูอ่ะอยู่ดีๆแม่งก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
มันฮิวกูเว้ยไอ้เหี้ยมันมันต้องไปฮิวกูทางออกไอ้เหี้ยมันรีบฮิวกูไป
ไอ้เหี้ย
มันไม่เนี่ย ได้ตังค์ตั้งพันหนึ่งมึงดีใจจัง
กูกู มันมันต้องได้ยินเสียงแล้วไอ้เหี้ยว่าฮิวมาฮิวมาไอ้ผีมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อ๋อมันไม่มี skill นี่ว่ะมันเป็น skill ช่วยเพื่อนตอนจบมั้ง No one left behind อ่ะ อ๋อมันได้อี
นวัน
เอ็กซ์ พี นี่ว่ะ
วันเล็บบีไฮเฮีย ไม่ได้คิดจะเดินมาช่วยกูสักนิดหนึ่ง
<laughs> ผีมี perk การเต้นหัวใจเองเหรอ
อืม
เฮ้ย ได้มีอันนี้ได้ perk ใหม่มา
เฮ้ยอาถรรพ์กูลบล้างเย่